อ่าฝนต้นหนาวนะครับ เรามาทำสบู่น้ำมันธรรมชาติกวนเย็นกันกับช่างตี๋ยโสธร ตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำมันธรรมชาติผสม shea butter ซึ่ง shea butter นี่มีสรรพคุณในการซ่อมแซมผิว มีความนุ่มชุ่มชื้น มีมอยเจอไรเซอร์ ซึ่งเขานิยมใส่กันในเครื่องสำอาง อ่าเดี๋ยววันนี้ช่างตี๋ยโสธรจะมาพานำสบู่ใช้กันในหน้าหนาวนะครับ จะเป็นสบู่น้ำมันธรรมชาติ แต่จะพิเศษก็คือจะผสม shea butter ตอนนี้เราเตรียมน้ำมันกับ shea butter เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ผิวเราจะแห้ง เราก็จะทำให้เกิดความสะดวก ก็คือไม่ต้องทาครีมไม่ต้องทาน้ำมันมะกอก ตัว shea butter นี่จะอุดมไปด้วยมอยเจอไรเซอร์ ก็จะช่วย บำรุงผิว ซ่อมแซมผิว ซึ่งจะนิยมใส่กันในเครื่องสำอาง ตัว shea butter นะครับ ไปดูข้อมูลเพิ่มได้ ประโยชน์ของ shea butter ตอนนี้น้ำมันก็จะเมื่อกี้เราเทโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก็คือ ตัวโซเดียมก็คือเกลือไฮดรอกไซด์คือในสภาพที่เป็นด่าง ก็คือน้ำด่างเข้มข้น ก็จะทำปฏิกิริยากับไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมัน น้ำมัน ก็จะทำให้จับตัวเป็นก้อน อ่าพอเริ่มเปลี่ยนสีเราจะใส่ส่วนผสม ก็คือสมุนไพรแล้วก็ผงถ่าน ออร์แกนิก ไรซ์ ชาโค นะครับ แล้วก็น้ำหอมผสมอยู่ในนี้แล้ว ซึ่งผงถ่านเราใส่เป็นปริมาณมาก ก็จะด้วยดูดซับสารพิษ ทำให้ผิวเราสะอาด อ่า เห็นกวนอยู่ในกระมังนี่สบู่นะครับ ไม่ใช่ขนม สีสวยมาก เหมือนขนมเปียกปูนเลย ทำเองใช้เองครับ ใช้แต่ของดีๆ ชาโคเราก็เผาเอง ใช้ฟางข้าวอินทรีย์ วัตถุดิบชั้นเลิศจากท้องทุ่งนาอินทรีย์จังหวัดยโสธรนะครับ มาเผาด้วยเตาพันองศาของช่างตี๋ยโสธร บดเป็นผงได้ชาโคที่เนื้อละเอียด เนียนนุ่ม ซึ่งผง charcoal ที่ละเอียดเนี่ยมันก็จะดูด ซับสิ่งสกปรกสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในรูขุมขนได้ลึก เพราะว่า มันเล็ก เพราะปัญหาที่เราเจอในปัจจุบันก็คือฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นฝุ่นควันที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า มันเล็กมาก มันก็จะฝังอยู่ในรูขุมขนเรา ถ้าเราได้ผง ออร์แกนิก ไรซ์ ชาโค นี่ มันละเอียดเล็กลงไปดูดซึม ดูดซับ สารเคมีสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนเรา สุขภาพเราก็จะดีนะครับ เพราะผงถ่านนี้มีฤทธิ์เย็น แล้วก็มีสรรพคุณในการดูดซับสารพิษ ส่วนน้ำมันธรรมชาติกับตัว shea butter นี่ ก็จะช่วยฟื้นฟูผิว มีความนุ่มชุ่มชื้น ไม่มีสารเคมี ตัวที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก็คือตัวเกลือโซเดียม ไฮดรอกไซด์ก็คืออยู่ในรูปด่าง ก็จะเป็นน้ำด่างเข้มข้น ซึ่งตัวนี้มันก็จะระเหยออกจากสบู่หลังจากเราพักไว้ สามสิบ วัน อ่า เราจะมาดูอุณหภูมิกันนะครับ หลังจาก กวนได้ ตอนนี้อยู่ห้าสิบหก ห้าสิบห้า เราจะกวนไปจนกว่าเนื้อสบู่จะข้นนะครับ มีส่วนผสมนี่มีน้ำมันธรรมชาติ มี shea butter มีผงถ่าน ออร์แกนิก ไรซ์ ชาโค ชาโคจากฟางข้าว มีขมิ้น มีน้ำผึ้ง มีสมุนไพรดีๆครับ เราจะทำสบู่ใช้กันในหน้าหนาว ผิวเราก็จะดี ทาครีมยาก ใช้สบู่ก้อนเดียวอาบน้ำสะดวกครับ พึ่งพาตนเอง ใช้สิ่งที่มี มาทำในสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อ่า ลองดูวิถีช่างตี๋ยโสธรนะครับ พึ่งพาตนเอง อ่า นี่ก็เป็นพิมพ์ซิลิโคนที่เตรียมไว้นะครับ สามขนาด เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็รูปใบไม้ เดี๋ยวสักพักเราก็จะเทลงพิมพ์ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เอาสบู่น้ำมันมาเทลงพิมพ์ซิลิโคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ยากนิดนึง แต่ว่าเวลาแห้งแกะเอามาใช้มันก็จะสะดวก นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามดู การทดลองฟอกสบู่น้ำมันธรรมชาติที่ผสม shea butter นะครับ รูปร่างหน้าตาจะไม่สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะใช้ดีไหม สบู่รุ่นนี้จะเป็นสบู่น้ำมันธรรมชาติที่ผสมเชียบัตเตอร์ ก็จะมีคุณสมบัติในการ อ่าเรามาลองใช้ดูเลยนะครับ ก้อนอ่าเราแช่ไว้ในน้ำดูเลยนะครับเดี๋ยวจะดูว่าก้อนจะแข็งจะแน่น หรือว่าจะเหลวเป็นเมือกไหม ฟองเยอะมาก เป็นฟองไม่มีสารเคมี แล้วก็ผสมเชียบัตเตอร์ด้วย อ่าเดี๋ยวเราจะไปเช็ดนี้ขึ้น อ่าล้างและเช็ดมือมาแล้วนะครับ มือนุ่ม เชียบัตเตอร์นี่ส่งผลดีมาก ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูก้อนสบู่นะครับ ปุ๊บ ยังเป็นก้อนแน่นดีอยู่ครับ ไม่เละ อ่ะฟังเสียงดู ความแน่นของเนื้อสบู่ เราทำไซส์นี้เพื่อจะได้ใช้อาบน้ำได้ จะได้อยู่ได้นานนะครับ สบู่ตัวนี้เหมาะมากสำหรับหน้าหนาว ผิวเราก็จะไม่แห้ง นุ่มชุ่มชื้น อื่นก็ใช้ได้ครับ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ